สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับเรานะครับ ช่องชอช้างพาเพลินนะครับ วันนี้ก็มาหาพ่อใหญ่ครับ มาทำความสะอาดพ่อใหญ่นะครับทำความสะอาดที่พักนะครับ ของพ่อใหญ่นะครับ ก็จะเข้าไปเก็บมูลนะครับ เก็บกวาดมูลนะครับ ที่พ่อใหญ่ได้ขี้ไว้นะครับ <coughs> ได้ถ่ายไว้นะครับ แต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าพ่อใหญ่จะยอมให้เข้าหรือเปล่านะครับ เพราะว่าก็ยังไม่ได้สั่งให้พ่อใหญ่นอนนะครับ ก็โยนหญ้าให้อย่างเดียวนะครับ แต่ยังไม่ได้สั่งให้นอนนะครับ ก็เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับว่า พ่อใหญ่จะให้เข้าไหมครับวันนี้นะครับ ผมก็จะได้เข้า ถ้าให้เข้าผมก็จะได้เข้าไปทำความสะอาดนะครับ ก็วันสองวันแล้วนะครับ ที่เราไม่ได้เข้าไปนะครับ ประมาณวันหนึ่งครับ วันสองวันเนี่ยครับที่ผมไม่ได้เข้านะครับ เพราะว่าก็ติดภาระอย่างอื่นนะครับ วันนี้ก็ได้มาครับ หาพ่อใหญ่นะครับ เพื่อที่จะมาทำความสะอาดนะครับ ก็ลุ้นไปพร้อมกันนะครับ พ่อใหญ่ของเราก็ยังตกมันอยู่นะครับ ยังไม่หายนะครับ ก็ยังตกมันอยู่ยังไม่หายครับ ไม่รู้ว่าวันนี้จะยอมให้เข้าหรือเปล่านะครับ ติดตามไปพร้อมกันครับ
นอนลงเร็วนอนลงเร็วเออนอนลงลงโอ้ยนั่งลงเร็ว ห้ามนำสิ่งของขว้างปาของสิ่งแปลกและในบางจุดบริการที่มีตัวตรวจได้ ขอให้นักท่องเที่ยวใช้ประโยชน์กันและอาจจะทำให้แสงไฟตกได้และทำให้เกิดอันตรายได้ และหากมีสิ่งของมีค่าตกหล่นหรือบนสถานที่หากให้นักท่องเที่ยวแจ้งกับเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ สวนสัตว์ไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวเดินบนเรือเพื่อป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นกับเขาได้ สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ขอเชิญนักท่องเที่ยวร่วมรณรงค์สวนสัตว์เขาเขียว งดสูบบุหรี่ภายในสวนสัตว์และใส่ใจเป็นห่วงกองเชียร์ งดใช้ถุงพลาสติกและกล่องโฟมภายในสวนสัตว์ โรงเรียนสวนสัตว์เปิดเขาเขียวในสถานนโยบายรักสิ่งแวดล้อม รวมถึงใช้ถุงพลาสติกและกล่องโฟม สนับสนุนการของโรงเรียน ค่างดการนำสิ่งของและกล่องโฟม เรียน
ว่างว่างเว้ย
จุดบริการจอดรถยนต์ทั้งหมด ห้าจุดดังนี้ หนึ่ง จุดจอดรถยนต์ อาคารลานจอดรถหน้าสวนสัตว์เปิดเขาเขียว สอง จุดจอดรถยนต์ หน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยว สาม จุดจอดรถยนต์ สวนสัตว์ สี่ จุดจอดรถยนต์ สวนพฤกษศาสตร์ ห้า จุดจอดรถยนต์ อาคารรถ บริการการเช่ารถกอล์ฟ
เนี่ยฮะเอฟเฟกต์
สำหรับการให้บริการรถกอล์ฟไฟฟ้านั้น
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
นักท่องเที่ยวสามารถ ใช้บริการเช่ารถกอล์ฟไฟฟ้าได้
Smoke, smoke.
โดยมีราคาค่าบริการ ห้า สองชั่วโมง ห้าพันบาท และสำหรับคนที่ห้า สองชั่วโมง
อ่ะ
หนึ่งร้อยบาท นักท่องเที่ยวสามารถใช้บริการเช่ารถกอล์ฟไฟฟ้าได้ที่สถานีรถไฟฟ้าบริเวณ นักท่องเที่ยวสามารถติดตามข้อมูลข่าวสาร กิจกรรมต่างๆ ภายในสวนสัตว์เปิดเขาเขียว โดยทางสื่อออนไลน์ดังนี้ค่ะ หนึ่ง ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม เค ดับเบิลยู ดอท คอม สอง ทางไลน์ แอท เอ็ม เค ดับเบิลยู สาม ค้นหาทางเครือข่าย แอท บี เอส แอล สี่ ทวิตเตอร์ เค เค โอ พี ยู ห้า อาทิเสีย ของเสียโอเพ่นยู หก กำแพงเพชร ศูนย์สอบสวนของเสียของเสียโอเพ่นยู เจ็ด อาทิตย์ อาทิเค เค โอเพ่นยู แปด ติดต่อศูนย์สอบสวนของเสียโดยด่วนที่ ศูนย์สามแปด สามหกแปด สี่สี่สี่ค่ะ
ไปลุกไป โอ้ย
ครับตอนนี้ก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้ทำความสะอาด ที่พักนะครับพ่อใหญ่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับก็ เท่าที่ทำได้นะครับ อันไหนที่อยู่ใกล้หน้าใกล้งวงใกล้งาเขาก็ เราไม่สามารถเข้าไปเก็บกวาดได้ครับเพราะมันใกล้ชิดเกินไปนะครับ เราก็ได้อยู่แต่ข้างหลังนะครับ กวาดกวาดด้านหลังเอานะครับ เพราะว่าเขาตกมันนะครับก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับ เสี่ยงนะครับ ทำเท่าที่ทำได้นะครับ กวาดเท่าที่กวาดได้ครับ รีบเข้ารีบออกนะครับอันนี้ เนี่ยก็ต้องขอโทษนะครับที่ผมเข้าไปทำความสะอาดนะครับคือ เราไม่ได้ บรรยายไปด้วยนะครับเพราะว่าเราต้อง ใช้ความรวดเร็วครับแล้วก็ใช้สมาธินะครับในการทำความสะอาดนะครับ หูตาต้องเร็วนะครับอันนี้เพราะว่าเขาตกมันครับ นี่นะครับ ก็ขอให้พ่อใหญ่หายเร็วๆนะครับก็อีกไม่นานครับก็คงจะหายครับประมาณเดือนมีนา ปลายปลายมีนาครับ พ่อใหญ่ก็จะหายอยู่ประมาณช่วงนั้นนะครับ ปลายปลายมีนาเข้าเข้าสงกรานต์ประมาณนี้ครับ โอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับช่องชอช้างพาเพลินนะครับ หรือจะไปติดตามทางเพจครอบครัวตัวกลมก็ได้นะครับก็จะเจอน้องแสนสวยนะครับบ่อยนะครับในเพจนะครับ พอน้องจะอยู่ผมจะลงในเพจครอบครัวตัวกลมบ่อยนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเร็วๆดังๆครับก่อน ครับ นี่โอเคครับสวัสดีครับทุกท่าน